สวัสดีครับคุณผู้ชมครับแฟนเพจอำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษแล้วก็ทาง YouTube ช่อง Sisaket Channel นะครับ มาดูสถานการณ์น้ำท่วมที่ศูนย์วิจัยพืชสวนศรีสะเกษนะครับคุณผู้ชมครับ ซึ่ง ตอนนี้ก็ท่วมหนักทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับนี่เป็นสี่แยกมรามคำแหงนะครับ ตรงไป ใช้อีกเลนซ้ายมือไม่ได้แล้วนะครับ จะต้องเบี่ยงมาใช้เลนทางขวามือนะครับ นี่คือสถานการณ์น้ำท่วมในเมืองศรีสะเกษนะครับ ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ด้านหน้าก็คือศูนย์วิจัยพืชสวนศรีสะเกษนะครับ สถาบันวิจัยพืชสวน ของกรมวิชาการเกษตรนะครับ ซึ่ง คุณผู้ชมก็จะเห็นนะครับว่าท่วมหนักทีเดียวนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมซูมมาให้ดูนะครับ นี่ครับตรงกำแพงเนี่ยเกือบสุดกำแพงเลยทีเดียวนะครับ ร้านกาแฟตรงนั้นก็ ปิดไปโดยปริยายนะครับ คุณผู้ชมครับไม่รู้ว่าน้ำจะลดเมื่อไหร่แล้วครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับศูนย์วิจัยพืชสวนศรีสะเกษนะครับ คุณผู้ชมครับ ซึ่ง ท่วมเต็มพิกัดแล้วนะครับ คุณผู้ชมครับและก็ ท่วมหนักทีเดียวนะครับ บริเวณตรงนี้นะครับ คุณผู้ชมครับ เดี๋ยวไปดูทางด้านอื่นๆกันครับ